สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พ่อกับซอกแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องตอนนี้กำลังสิไปใจกันจะดีพี่น้อง
ไก่ไก่ไม่เขาบ่ตกบ่ตายอะไร
โอ้ยอย่ามาเบา
ว่าสิจอดเอาไก่ตายพี่น้อง
พี่น้องเลยไก่โหลดเหยียบไก่ก็เจ้า แม่น้องแก้มบุ๋มบ่บ่อยากให้สนีลงเอาอย่างพระเจ้าคะแนนมาเบิ่งเนาะ สนีอยากได้ไก่มาต้มเห็นไก่นอนถึงดูอ้าวเฮ้ยเขามาถึงแล้วมาพิษนี่
ไก่ก็
มาเบิ่งดูแดดนี่
จับแน่
มาตอนอยู่เฮือนบ่แดด
เอาปุ๊บหน้าผากไว้ก่อน หน้าผากมันแหกเฮ้ย
พี่น้องจ้าแดดพี่น้องตอนนี้แดด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มันฮอด
น้องจ้า มา
มันฮอดหลาย
ตอนนี้กำลังไปขายไข่มดแดงพี่น้อง
ไปขายกับแดงกำลังซิ
โอ้โหว่าสิได้จักโลเนาะพี่น้องเนาะว่ามันระโบเดียวนี่บ่จัก
พี่น้อง ไปหาสองมือมีมีซิ่งกับซิ่งพี่น้องเอ้ยไปหาสองมือซิ่งกับซิ่งจะจะได้เป็นโลอยู่บ่
อิ๊ว
หรือว่าจะได้เท่าใดเนาะ ถ้าฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อิ๊วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ขี่รถผ่านบ้านศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะ บ้านศรีวิไลเมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตนะจ้า
เขายังบ่ฮอดอะไรเนี่ย อันนี้บ้านบ้านของกะยอคน
เออ
ต้องผ่านป่าไปอีก
ต้องก็ใส่น้ำมันอีกเป็นลิตรปลายพี่น้องเอ้ย เอาเลยเนาะ
มันก็บ่อยากว่าขีดแดงล่ะนี่
แม่นแม่น ขายไข่มดแดงสิจุกแต่น้ำมันเนี่ยเบิ่งคัก
น้ำ เติมน้ำมันอีกแล้วจะมาได้เติมมาได้นะ
แม่น ต้องได้เติมอีกและแนวมาแล้ว โอ้จักจันหลายเลย
อ่า
โอ้โห บ่ได้เลยเอาตังค์มาที่จักจัน
อ๋อสนั่นเลย ย่ามนี่ใบไม้โป่งพี่น้อง
แม่ อ้าเกิดหลายพี่น้องเกิดเนาะ ไม่เขาจะออกนะ
เดี๋ยวจะจัดออก โอ้ลำมันก็งามแล้วก็จะบอก
ว่าจะเจอยังไม่ได้ปลูก
ฮอดทางแม่แล้วจ้า
ทางแว่บ้านขยองพี่น้อง ตอนเรากำลังสิพากันแว่เนาะ นี่เฮ้ยตามผู้บ่าวเลย
น่าจะดีแหละว่า
ตามผู้บ่าวได้สิ การใจบาบ
ผ่านทางกับตั้มผู้บ่าว
เนาะ
นี่ก็ตั้มผู้เฒ่า
เฮ้ย อากาศนี่น่าไอ้บัด โอ้นี่นะเขาเจ้าปลูกเป็น เอาทางเนาะ โอ้จะเป็นไรแต่แล้ว
ว่าเรา อันนี้สวนเก่าเขาเจ้าก็เลย
เออ เกือบจะฮอดพักยอมพี่น้องไปไหนจักเละจังบ่เห็น เกือบจะฮอดเนาะกระโตกเลิกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผ่านป่าผ่านดง
ยังมีบ้าน
บ้านกับเอาอยู่กัน
เนี่ยอยู่กับลายเพื่อน
เริ่มจะมีเงินคนมาแล้ว
อ่าก็จะได้
สวนมันเลยพระเจ้านิบเนาะ อืม ดินก็เจ้าก็ขากอยู่ได้เฮ้ย เออ
โอ้ก็ใหญ่เติบได้สวน
เออ
สวนบักใหญ่เนาะ
อ้าน้ำพายน่ะคือแซ่บแบบแบบ
ไม่ใช่ได้หนัก
เนี่ยไปก็เห็น
เนาะเนาะ
อืม อืมจักจักพี่น้องเอ้ยยามนี่ได้ยิน
แค่ได้ฝนตกแห้งจ้ะ
แม่ได้ยินแต่เสียงจักจักเนาะยาม มาต้นมาเขาเจ้างามได้แถวนี้นะ
เฮ็ดเฮ็ดก็บอกว่าแทน
จักแล้ว
เจ้าก็แถวป่านั่นมีเห็ดบอก เนาะ
อ๋อพี่ เอาพังยังเลยนะ
แต่ยาก
คือสมอยเลยคิดว่ายาซื้อไข่มดแดง <laughs> นั่นใส่เราเด้ โลเท่าไรไม่ใหญ่เดี๋ยวนี้นะ
ในเมื่อ โอ้ยอย่างนางมือไล่มือ
บ้านใดเนาะมานะ เออ
โอ้ย
จะมาหัวอะไรเลย
โลหนึ่งเท่าไหร่เลย
ลงเลยนะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเลย
ร้อยแปดสิบหนึ่งเดียวนี่นะ อู้ย
ลงเถิงเติบแหละ
หาเมื่อยเลย
อืม
ไม่ใช่เด้อ
เด้นี่
สูบมาถ่ายลง ยูทูบ ตอนกูเห็ดปะตะปะตะม่วนเสียงปะตะดัง
บ่ เห็นอยู่ในใส่นะ
เห็ดได้นี่ได้เลย
อันไข่เพ่งจะเอาอยู่นี่
เอา
เฮาละย่านจะบ่เอาสิกินมานำทางซะบ่เฮาวะ
<laughs>
<laughs>
เอากระทุ่งน้อยไปแสดงว่าคุณแม่
มาหอดกันยังซิมอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิได้โลบ่ได้โล
อย่าซีมพอเลยเฮ้ยโลโลกับบ่แพงอย่าซีม
มาหอดพี่ยังซิมอยู่
<coughs> โลหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้ยเป็นเงินอันนั้นเฮ้ยลายเป็น
ลงก็ได้เลย
ลายเป็นไงเว้ย
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่จ้ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
แปดสิบบาท สามพันสาหา แปดสิบบาทสามพัน
ว่าความคาร่อนหมดแดงได้ขนาด
โลหนึ่งหาสิบ
พวกนะคะคงมาถ่ายลงยูทูบเนาะ
หาสิบหก
ฮะ ไหน โดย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 แกได้ก็ได้
จะตาสิม่วนเนาะ
ไปบ้านแป๊บนึง
อืม
ไปกะหมดแดงไปเนาะ
มาเงินยาหมดอะไร
อืม
ไข่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
อืม
บดแต่ซื้อหมูแดงปีนี่พี่พี่ล่ำมาเลย
เป็นอะไร
มันไหล
เออว่าวลีติ
บ่ได้แต่กูจะโทรมาจากขายพอค้าอื่นเขาซื้อแต่หกสิบห้าเลยที่นี่ มันร้อยแปดสิบ
เออ
ใครกับบ่มีครับบ่มีทางหา
บ่มันมันคันเบ้าแล้วคนมันส่งกันแล้วปีนี้เด็ก
จบตัวปีเนาะ คนมันส่ง
ผลมันส่งกันเลยไข่มดแดงลายบ่ ป้าพี่น้องเอ้ย
คนดีค่ะบ่แดงกระไร
จักสิได้เท่าไรพี่น้อง ไข่มดแดงน้อยๆหนึ่งมาแล้วก็
อันนี้สิเป็นตลาดได้หนาเฮือนเพิ่นเป็นตลาด
มาก็ยังอันติกยังตึกอยู่
เมื่อนะคะมาวันตลาด
มันก็นี่จักสิได้เท่าไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกัน
เรื่องการ
แม่น้องแก้มบุ๋ม
ถ้ามึงได้ละสิเหตุนะมึง
ไปซองมื้อพี่น้องสิเป็นลม
ให้ให้มาเบิ่งจักหน่อยเขามาให้เบิ่งอันก็เอาทั้งแม่ทั้งใบตองมาให้เบิ่ง
เออเขาเอาอันจะมาละแข่งเองนะ
อืม
เออ
เออ
ถ้าไปมันก็รอดออกเลย
อื
อืม
ม
มันก็สิขาวจั่วไป
มันบอกเราเห็น
มาแล้วยังได้แข่งอยู่โอ้ยเฮาคิดว่าเฮาแข่งคักเลย
<laughs>
อืมเราเห็น
โอ้เห็นบ่ โอ้ยเขาเอาขักเด้อ
เออเจ้าส่งอันไซส์นี่นะ
อืม
ทางถ่านี้
ส่ง
หรือว่าทางสวรรค์
ส่ง ส่งสวรรค์สวรรค์มาเอา
เออ
สวรรค์มาเอา
เอื้อยยังเอื้อยแก้วนะบ่
บ่ นั่งจุ่มนั่งเต็นมาเอา
เออ
หลายคนอยู่มาเอานำนะสามสี่เจ้า
อืม
อืม
ที่แต่บ่มีเนาะเฮาซื้อไว้เนาะ
เออวัดข่อย อืมแต่ว่า
ถือว่า
ไผอัน ต้องการเท่ากับ ขาประจำนะสองขาขาประจำมาเรียรอนะ
อืมอืมอืม
เออเออเออ
อืม เนี่ยดูแบบนั่ง
หึ
ได้กินได้กินเมยบแดงเอาใส่ว่าจะไปให้ไก่มันได้สองคืนแล้วมันเหม็นเลย
อืม
พวกเราจะมาเอาที่ละโงกมาเลยมาเลย
แล้วจักโลเฮ็ดละโงกนะ
ให้ละโงกอยู่ในไฟ
จักโล
มันละโงกหลายๆอยู่อ่ะขายออกมานำไปเลย
ได้จักโลจะขายโลเท่าไหร่
ฮะ ก็บ่ได้แพงแล้วร้อยสามสิบบาท
เอาได้แม่ลูกมากิน
เอาใช้ขายบ่เลยนะ
ไม่ใช่ให้ละงก
มันกับพวกเขาเขาจองเขาจ่ายเงินละพวก
ค่ะ หาเจ้าเว้าไปโลโลเว้าไปโลโลเล่ๆหั่นแหละ
เดี๋ยวนี้อะไรอะไร
มันออกลายบ่
ฮะ
แต่
ถ้ามันซื้อแต่ในบ้านนี่คนซื้อกินเบิดก็ได้อยู่ว่าบ่หลายก็ได้
เออ
ข้าวหลายโลเติบอยู่ได้
มื้อเช้านี่นะ
อืม
ได้บ่เฮ็ดนะ ได้บ่เฮ็ดละโงกนะ ได้บ่เฮ็ดละโงกนะ เวียดเอาเลยเวียดกินเฮ็ดละโงก
เวียดอะ
อุ้ยเปลี่ยนได้แต่กินเป็นให้ละงกนะ
เออเวียดก็กินพอเวียดเนาะ
ว่าเขาก็ปีนเป็นแล้วเนาะ
เออ
เหียก็มีผักนะจ๊ะ
<laughs> เวียด
เห็นบ่บัด แม่มันก็ยังบ่ย่าง
มันได้ไอซ้ออยู่นะเห็นบ่ล่ะเห็นบ่
งามบ่
ไปซอยยัง
อืมเราเห็นนะไอซ้ออยู่ได้ขนาด คือได้จักโลแหละครั้งแรก
อย่างเก่งกันโลเดียวพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกพี่น้องอันนี้ซองมื้อแล้วนี่เขาไปหามานะ
สองมื้อได้โลเดียวเฮาก็โอ้บ่ไหวแหละ
อืม อันนี้ก็พ่อยพ่อยังว่า
เมื่อยเด้
เกือบสองโลแล้ว
เราแข่งออกแล้วก็ยังมากินต่ออยู่อืม
เกือบนั่นอยู่แล้ว
หืม
เกือบโลไปแล้วเกือบสองอยู่แล้ว
อืม
โล
อ้าย
โลครึ่งโลโอเค
อืม
อืม อืมเราจะไปติดหาย
เออร้อย
ในโลสี่สิบพันเลยเนาะมันก็เล่ากับว่า
เออแม่นแม่น โลครึ่ง
โลละครึ่งก็เลยโลสี่ อากาศหกขีดหนึ่ง
เออ เออ โอ้ยพี่น้องได้โลครึ่งพี่น้องจ๋า
โอ้ยลูกชายก็ยิบแป๊บ
เออหลานบ่ หลานบ่ อืม
อ่ะก็ไม่ได้ตั้งไข่มันนี่
<laughs> เออ
ตอนมันดื้อ
อ่า ได้โลครึ่งพี่น้องเอ้ย
สิเบิ่งอะไรลูกแบ่งให้กันได้ค่ะ
แต่ข้ากำลังจะเอาเงินใหาย
<laughs> อิ๊ว บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดพี่น้อง
สองร้อยห้าสิบ
ฮะ
ได้สองร้อยห้าสิบ
ไปหาสองมื้อได้สองร้อยห้าสิบซะนี่
ได้สองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย
อยากเป็นลม
กับปั้นกันเนาะห้าสิบให้โหลดกินซะ
อืม
คนละร้อยเฮา
แย่
โอ้ยเต็งบ่ไปน้ำโตเลยบาดนี้เต็งเมื่อย ป้าบ่แดงครบมื้อน่ะจนเป็นสารวินได้
เมื่อย เงินมันขึ้นเท่าไหร่ละสี่แล้วเท่าไหร่เราหันขึ้นเท่าสี่สิบพันแล้วก็หันเลย
บ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นยังสามสิบห้าสำเก่า
เงินหาได้
เดี๋ยวนะ
ลงอีกแล้ว
ลองอีแหละ
อื้อ
อืมลองอีแหละพี่น้อง
ลงอีกแล้ว แต่สองร้อยห้าสิบพี่น้องจ๋า
ค่ะ
ใส่เฮ้ย อยากเป็นลมดิ
เงินไข่หมดแดง
เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สินำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง แต่ก็เป็นหมู่บ้านบ้านขะยองเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดอยู่อันเป็น เอฟ ซี แม่น้องแก้มบุ๋มแถวบ้านขะยองก็ เบิ่งหมู่บ้านตัวเองนี่เด้อพี่น้อง แม่น
เมืองขยองเมือง
ใส่ภูทอง แม่น เขามาขายไข่มดแดงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไข่ได้เดียวนี่นะ
อืม
แต่ว่าคือม่วงน้อยตัวยอดลงมาได้ดีเด้
เอ้ยเขาจะไปแย่หดบรรณาการพวกนี้นะ
มาแล้วก็จะหา